ดีค่ะพบกับ
วันนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปป่าตรงนั้นนะคะเดี๋ยว
ลอง
ตรง
พาเดิน
ตามมา
ไหนคะ
ไปดูกัน
ตรงนี้เหรอคะ
มาดูก่อนเดี๋ยวค่อยตาม
ตรงนี้ป้าไป
บ้านเราอยู่ตรงนั้นแต่เราเดินมาตรงนี้
เราจะไปไหนกันคะ
ว่าพี่ ไปว่าพี่แทนไม่ใช่ ว่าพี่ทาน
เอาเราจะเดินไปก่อนเหรอคะ
ค่ะนี่เลย
หืม
น้องๆเราจะวิ่งไป
มานี่
เราอะ เราไป
เดิน
เดินอะไรนะ
ตาม
ไปเยอะกับบุกกี้เพื่อนรักเองแล้วก็กินเดอโซของเพื่อนด้วย
มา เยอะ มาไปกันโฟ
น่ากินเฉยๆ
มาไปกัน
ปู่แล้วก็มาดูนะ
ไปดูดิ
ปู่ใครคะ
มา ปู่หนูมา ทั้ง6 คน
มาทั้งครอบครัว
ใช่ นี่นะค่ะ
ทางเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะน้องๆ
เดี๋ยวเรามานะคะ
ไปไหนคะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
ไม่อย่าพึ่งมา
นี่ไงเราพาน้องไปดูก่อน
ดู
แต่ตอนมอไซค์มันถ่ายไม่ได้ลูก
ก่อน
จะใครเข้ามา ถ่ายไม่ได้
ไหนอันนี้คือมาผจญภัยเหรอคะ
ใช่เราจะเข้าไปสุดเลยนะคะ
เราไปกันเลยเราจะเดิน ตามทางไปนะ
ตรงนี้มันมี
นี่
จริงๆรถยนต์ก็เข้ามาได้แล้วเนี่ย
ทางนะ
ไหนคะใกล้ถึงหรือยัง
อย่าง
ดูเพลงดู
วิ่ง
ที่เป็นไฟ ว่าไก่ไปกับ
ไหนคะ ไหนดูซิดูซิ อ่ะพอแล้วค่ะ
มีได้
บัว บัวคะ
กลับมาค่ะ
ไม่ได้เสาเนี่ย
นี่เราอู้น้ำเขียวปีเลย
น้องเมย์มาบอกว่านี่จะเสาอยู่
มีแต่หญ้า เฮ้ยมีรองเท้าไข่ด้วย
เหรอคะ
ย่านี่เรา
มีแต่หญ้า
ไข่ย่าอ่ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แม่หนู
ไม่ใช่